เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ และนี่คือเกม Little Nightmare เป็นเกมเก่าที่ผม อ่า เรียกว่าไม่ได้ไม่ได้เล่นนั่นแหละรอดองไว้ แล้วกลับมาเล่นนะครับ ก็เกมนี้ผมอาจจะอัดเป็น long take แล้วตัด part เอานะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้า ถ้า long take เลยก็อาจจะยาวหน่อย อาจจะตัด part แหละ แต่ว่าผมอัดเป็น long take เนาะ โอเค นี่ใคร ใครฮะ นี่ใครฮะ ใส่กิโมโนมาเชียว อืม เหมือนตัวเราฝันร้ายเนาะ อะไรนี่ อันนี้คือเริ่มยัง ขออนุญาตกินน้ำ ดื่มน้ำสิกินอะไร ดับเบิลยู เอส ดี เดิน โอเค <coughs> โอ้หยิบของได้เลยคลิกซ้าย คลิกขวา คลิกขวามอง อ่า โอเค ไม่ตัน ฮึบ วาง ได้ไหม เปียกแล้ว เออ ตัวไรอ่ะ มันคือมืดเท่ นี่คืออะไรฮะ เออดึงไม่ได้ ทำไงอ่ะ อ๋อ โอ้โห กด F เพื่อจุดไฟฉาย <coughs> ขออภัย โอเค เออ โอเค เปิดละ Control เพื่อย่อ ข้างบนไม่น่าไปได้ เราไม่ใช่สไปเดอร์แมน โอเค ยาวๆครับผม ไต่ท่อ Imposter อ่าฮะ อืม อืม รู้สึกไม่ค่อยดีกับบันไดอย่างนี้เลย ช่างมันเถอะ ไป let's go วง วงเหวงสุดๆไปเลย อึ๊บ อึ๊บ ปีนได้ ปีนเพื่อ นี่คืออะไร มีตุ๊กตาอะไรด้วย ไว้ทำอะไรอ่ะ เออโยนทิ้งได้ อ๋อ อาชิเมนแน่เลย เก้าอี้ ผูกติดเสียวแม่งหล่นใส่หัวชิบ <coughs> โอเค ฮึบ ปีนได้ ฮึบ <laughs> โดดเล่นบนเตียง ใต้เตียงมีอะไรไหมอ่ะ ทำไมเซฟวะ อ๋อ ใต้เตียงไม่มีอะไร บนนั้นไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเนาะ เอาเรายืนยืนยืนตรงแสงอ่ะ ได้ไหมอ่ะ ยืนให้เห็นเลยอ่ะ จบแล้วนะคิดข้าอยู่ที่สูงกว่า อ๋อไม่ใช่ อะไร เพอร์เจอร์แล้ว ไปต่อดีกว่า ฮึบ ฮึบ ปีน โอเค โอ้ my god เห็นแขนข้างเดียว อีกข้างน่าจะแบบ จับ จับไว้อยู่ ห้อยไว้อยู่ นี่ไปไงอ่ะ อ๋อ แหม อัจฉริยะ แงก อืม ปึ๊บ จุดไฟ เอ่อ อะไรมืดๆดำๆนี่คืออะไร มาเป็นทางเลย เดินช้าด้วย อืม เหมือนมีรอยคนจับ เออ นอน นอนไปไหน ข้างบนนั่นอะไรรองเท้าเหรอ แล้วตรงนี้มีอะไร โอ้โห ตู้เย็นบัง ปิดไงอ่ะ ตู้เย็น ปิดก่อนได้ไหม จะไปดูข้างหลัง อึ๊บ อ่า อ่า เออ ช่างแม่ง เอ๊ะ ทางนี้ มีรู มันดีที่มีรู roller coaster เออ ไม่ใช่ จุดไฟอ่ะ อะ ว่าไงนอน วะ อุ้มได้ด้วย อุ้มเพื่ออะไร อุ้มโยนเหมือนไอ้นั่นได้ไหม โยนเพื่อ อะ ไป ไปไหนต่ออ่ะ อืม เหมือนนี่มันตันนะ ปีนนี่ได้ไหมอ่ะ ไม่ได้เหรอ โอเค ไม่ได้ ไม้อ่ะ ดึง ไม่ได้อีก ช่างมันแล้วกัน ไป ไปดูข้างนอกเมื่อกี้ ไปดูตู้เย็นกัน ตู้เย็นทำอะไรได้ อ๋อ ปีนได้นี่ แจ๋ว ฮึบ อืม นั่นหนอนอะไร อืม ทำไมมาหาอย่างนั้นน่ะ ดูไม่เป็นมิตรเลยนะ เขาอยากจะเล่นด้วยหรือเปล่า ไม่ ไม่เอา ไม่เสี่ยงดีกว่า ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ นี่อะไร ฮะ ฮึบ หนึ่ง สอง ไม่ใช่ ไม่ใช่ละ โอเค กิ้งกือ หดเป็นกิ้งกือเลย หน้าตามันเหมือนปลิงมากกว่า อะไรก็ตามแต่ แต่มันดูไม่เป็นมิตรเลย เพราะงั้น ขออนุญาตไม่เล่นด้วยนะครับ ฮึบ ไปต่อเลยดีกว่า โดด อืม ดึงเหรอ โอ้ หน้าสีแหกเลย ว้า ที่นี่ที่ โอ้ shit เออ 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 เกือบ เกือบไปแล้ว จุด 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 เออ โอเค น่าจะข้างบน โอเค วิ ขนตูดลุกเลย โอ้ my god เสียง ถ้าเราโยนลงไปอีกอะ ฟังเสียง โอ้โห ตกไปลงโดนอะไรบ้างวะนะ ทางนี้ อ๋อไม่ ไม่ใช่ทางนี้ แสดงว่าทางนี้ เอ่อ โดดเหรอ ฮึบ โอ้โห เกือบตกตายเลยนะ ลงไปนะ ตายนะ ประตูนี้ไปไม่ได้ แสดงว่าไปทางนี้ก่อน ทางซ้าย ซ้ายแล้วก็ขึ้นเหรอ แล้วก็ซ้าย อ๋อ อันนี้เปิดข้างหลังแน่เลย เมื่อกี้ ชัวร์ แล้วไงต่อ เออ อ๋อ ต้องวิ่ง สไลด์ได้ป่ะ แบบเท่ๆเลย โอ้โห เท่เกิน ประตูนี่เหมือนอันแรก เปิดได้ เปิดละ ไปแล้ว เปิดอีกได้ปะ เข้าไปได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ ท่อนี้ลงได้ไหม มีอะไรข้างบน ไม่เห็นมีอะไรเลย มาทำอะไร <coughs> มันก็ทางนี้แหละ ผู้ใดล่ะนั่น มีตาด้วย คอยสอดส่อง อ่ะ นี่ทางไปแล้ว ไต่เชือก ไต่เชือก ขึ้นไปข้างบน โอเค ไต่ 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 ทำไมเสียงลงวะ กินน้ำมัน เดี๋ยว กินน้ำแป๊บนึง แทรกสอดแทรกอ่ะ มาไหนแล้วนี่ ตึง จุด น่าจะเป็น checkpoint นะ ไอเต่านี่ <coughs> หนู หนูไปไหน สัญชาตญาณของผมบอกว่า ไอไฟฟ้าเนี่ย น่าจะแตก ถ้าไป ปิดไปก่อน อันนี้น่าจะต้องแบบนี้ เอาลังทิชชู่มา วาง ขึ้น ปึ๊บ โดด เกาะ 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 โอเค ปิดไฟ แล้วก็ไป อึ๊บ สำรวจแมปใหม่ ที่นี่มีอะไร มีตา ฟ้ามีตา ใครทันบ้างฮะ ฟ้ามีตา อ่ะ ไฟติดละ โอ้ รถไฟ อ่ะ อ่ะ แล้วทางไปคือ อ้าว แม่งเป็นไฟฟ้าอีกเหรอทำไงอ่ะ ที่ปิดไฟมีอันเดียว เอ่อ ทางนี้เรา เออ แบบ หรือเราต้องวิ่ง นะ เพื่อไปต่อ เราต้องวิ่งเหรอ <coughs> เออ ทางนี้ทางกลับได้ งั้นเรากลับไปปิดไฟ โอเค <coughs> กลับไปปิดไฟแล้วก็วิ่งไปลุย น่าจะทันนะ มันปิดนานอยู่ ไป ลอดช่องสิงคโปร์ อึ๊บ อือหือ หวานเลย อืม อร่อยด้วย ชอบ พูดแล้วก็หิว I am the Flash. อ้าว อืม ทำไมมีของเล่นตรงนี้ โยน โยนอีก เพื่อ อ่ะเอาไปด้วยแล้วกัน ไหนดูสิ <coughs> อืม off โอเค เราตามไฟไป เอ้ย ไม่ได้ดิ ตามมันก็เห็นนะเด มันก็ต้องไปตอนนี้แหละ เฮ้ย อ้า เออ เออ เกือบ เดี๋ยวขึ้นไปจุดไฟก่อน checkpoint checkpoint ปึ๊บ โอเค จุด โอเค อันนี้ นี้ เอ่อ ไปไง checkpoint อ๋อ นั่นลูกกรง ปีนได้ <coughs> เรียนรู้จากตู้เย็น ปีน ปีน ฮะ ปีนอะไร ปีนลม ฮึบ ขวานี่เหมือน ไม่รู้ ขอสำรวจก่อน เพราะว่าเราเดินจากซ้ายไปขวาตลอด เพราะงั้นทางซ้ายอาจจะไม่ใช่ทางไป งั้นก็ไปดูทางซ้ายก่อนนะครับว่า มัน มันคืออะไร มันคือห้องที่มีลูกตา แล้วก็หมึกมองไปใต้เตียง ลูกตาใต้เตียง เอ่อ ใต้เตียงมีอะไร มีแต่หมึก แล้วก็ ไม่มีอะไรนะ บนเตียงอะ โดด เออ ดี สนเข้าไป อ่ะ งั้นไปดูในประตู มันมีเหนื่อยไหมวะ ผม กลัวเหนื่อย นี่เหมือนเปิดได้เหรอ มันแง้มทำไมอ่ะ เปิดไม่ได้อ่ะ แง้มให้ใคร ชิป หายละ ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ข้างบนมีคนด้วย ไปทางไหนต่อ เชียปิดไฟทันควันเลยเมื่อกี้ <coughs> น่าจะข้างบน ดูจากทรงพระรัตนตรัยแล้ว ฮึบ โอเค ฮึบ โอเค เหมือนผมพลาดอะไร ช่างมันแล้วกัน ไม่ทันละ ประมาณนี้ละ หืม ฮึบ หนู เออ ที่นี่ที่ What เป็นอะไร หิวเหรอ ปวดท้อง ตัวเราหิวเหรอ โอ้โอ้หิว หิวหนัก หิวมาก เสียงท้องร้องดังมาก โอ้โห กินอะไรอ่ะ โอ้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  โดดไม่ได้แล้ว นาย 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 ให้อาหารเราเหรอ ให้ขนมปังเราขอบคุณมาก โอ้โห หิวจัด หน้ามืดตามัวแล้ว โอ้ ขอบคุณมากนะนาย นาย เอ่อ เป็นใครก็ตามมา ขอบคุณมาก เอ่อ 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 ขึ้น โอเค มุด รอดช่องไป มีเชือกห้อยลงมาด้วย อืม ฝักบัวเหรอ นี่อะไร ไฟฟ้าอีกแล้ว สายไฟมันลาก น่าจะข้างบน อันนี้น่าจะปีนได้ <coughs> เอ่อ ปีนอันนี้แน่เลย ขึ้นไปข้างบน เออ เฮ้ย เอ้ย โดดอย่างตึง นึกว่าทุมเรเดอร์ เฮ้ย จุดไฟ checkpoint เอ๊บ ขึ้นข้างบน แล้วไปไหนต่อ ขึ้นมาทำอะไรเนี่ย เอ่อ เราขึ้นมาทำอะไร อ๋อ ขึ้นไปเพื่อขึ้นไปอีก โอเค รู้เรื่อง อึ๊บ ขึ้น น่า เฮ้ย โดดตึงอยู่นะ ข้างบนนั้นมีคันโยก โห บันไดนั้นหลอกนี่หว่า แล้วเนี่ย เพื่อดึงขึ้นมา คันโยกเนี่ย อ๋อ เราก็ไปให้ทัน อึ๊บ อึ๊บ โอเค ชนดังปัง ว่าละ ขึ้น ปีนขึ้นไป แล้วเราก็ลงมาตรงนี้ ปุ๊บ โอเค ตอนแรกมันซ้ายไปขวา ตอนนี้เริ่มขวาไปซ้ายละ เปลี่ยนทางเป็นทาง โอเค ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าต้องขึ้นข้างบน คำถามครับ ขึ้นยังไง อ๋อ ดันกลับทำไมอ่ะ นี่ ติด อันเนี้ย อันนี้ดึงได้ มีดึงได้กับดึงติด นี่แง้ม แง้ม แง้มนิดนึง เออ โอเค แล้วเราก็ เดี๋ยวเราก็ ปิดไฟไง ขออนุญาตจุดมองไม่เห็น แล้วก็รอดช่องไปอีกหนึ่ง ห้า รับสมองประลองปัญญาว่ะ ประลองปัญญาว่ะ อุ้ย checkpoint จุดเลย เฮ้ย ใครอะ ช่วยได้ไหม เออ ได้แฮะ ไปไหนละ รอดช่องไปละ แล้วเราอะ เราอะ ไปไหน ไปไหนต่อ อย่าบอกนะต้องลง เฮ้ย อะ ทางเดิมนี่หว่า รู้เลย checkpoint แม่งเอามีเอาไว้สำหรับคนโง่อย่างกูนี่เอง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ แปลกๆ เกินนี่เลย โอ้ยเดี๋ยว ไม่เหมือนเดิมรอบนี้ มันมียึกยือ อ๋อ เออว่ะ อ๋อ เอาถูกแล้วอะดิ อย่างนี้ อย่างนี้ก็ถูกแล้วอะดิ ใช่ไหม ใช่ ข้างหน้ามีอีกแล้วอ่ะ โอ้โห และรอบนี้มาเป็นรถเลื่อนเลย แมปเอ็นด้วย ต้องไปให้ทันใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย อย่างช่ำ อย่างกับเล่นมาแล้ว ไปเลยแล้วกัน เอ๊ะ แปลกๆ เอ้ย โอ้โห เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย โอ้โห ดังตุบ ส่วนถ้าเราลงไปน่าจะดังแผล เละเป็นคลี่ มันมาว่ามันโล่งๆแปลกๆ เฮ้ย อ๋อ อะ จบ chapter บ่ อ๋อ ตัด part เลยไหม ตัด part เลยละกัน งั้นผมตัด part ไปตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมเล่นต่อเลย ยาวๆ long take แต่ว่าตัด part ลง เจอกัน part หน้าครับผม bye bye วู้